เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำอย่างไรทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ วันนี้มีสารตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีอยู่ในธรรมชาติ สามารถที่จะช่วยป้องกันร่างกายเราทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความปกติมากขึ้น ช่วยป้องกัน อันตรายที่จะเกิดกับร่างกายเราได้มากขึ้น สารพวกนี้เราเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระครับ ส่วนใหญ่แล้วสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้จะมาในรูปแบบของพืชครับที่เราเรียกว่าสารพฤกษเคมีหรือไฟโตนิวเทรียนครับ สารพวกนี้ครับไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับการได้รับวิตามิน ไม่ได้เกี่ยวกับเกลือแร่นะครับ แต่เป็นสารที่มีอยู่ในพืช ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษก็คือเขาจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระครับ ช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะต่อต้านสิ่งแวดล้อมที่จะทำอันตรายต่อร่างกายเราได้ หรือช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ที่เกิดขึ้นในกระบวนการเผาผลาญในร่างกายของเราเองเนี่ยให้สามารถที่ลด ความสามารถในการเกิดเกิดโรคภัยไข้เจ็บ หรือการเกิดอันตรายต่อเซลล์ของเราได้นะครับ ซึ่งสารพฤกษเคมีหรือสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้มีความสำคัญมากครับ อยากให้พวกเรานะครับหันมาดูแลใส่ใจนอกจากการที่เราได้ทานสารอาหารครบห้าหมู่แล้ว การทานสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในรูปของพฤกษเคมีเนี่ยจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นและร่างกายเราเป็นปกติมากขึ้นครับ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้ไม่ได้ทำให้ รักษาโรคนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะทำให้ร่างกายเราปกติได้มากขึ้น ฟื้นฟูตัวเองได้มากขึ้นครับ ผมMhoKoTนะครับ